ฮะสวัสดีครับ ก็วันนี้ของเล่นใหม่ครับ ก็ Honda Supercub นะครับ ก็เดิมๆครับ เดิมๆไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ก็ตอนนี้มีโปรเจกต์ เดิมทุกอย่าง เอาเปลี่ยนกระจกมา กระจกธรรมดาครับ เปลี่ยนกระจกกลมมาให้มันดูสวยงามแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ เดิมทุกอย่าง นี่คือโปรเจกต์แรกครับ โปรเจกต์แรกของ Super Cub คันนี้ก็คือ เดี๋ยวจะทำดิสหน้านะครับ เนื่องจากว่าลองไปขับแล้วเนี่ย Super Cub เดิมๆเขาเป็น เป็นดัมนะครับ เป็นดัมนี่คือล้อเขาเป็นดัม ก็อยากจะใส่ดิสหน้าให้เขาโดยที่ โดยที่ไม่อยากเจาะชุดสีตรงนี้ด้วยครับ ก็อยากจะใส่กระจกด้วย ก็เดี๋ยวจะหาปั๊มที่มันแบบสามารถซ่อนได้ไว้ในนี้นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าใช้อะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับกับโปรเจกต์ดิสหน้าให้ Honda Supercub คันนี้ครับ ก็ผมถอดชุดสีละ ถอดโช้คออกไปแล้วนะครับ รถเดิมทุกอย่าง หัวเดิมนะครับ ก็ตอนถอดนี่ก็ถอด ถอดยากพอสมควรนะครับ แต่ก็ ก็ถอดได้ ไม่ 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 ไม่ถึงกับลำบากยากเย็นอะไรนะครับ แล้วก็ผมซื้อของมาเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ผมซื้อดุม อ่า เวฟร้อยสิบนะครับ ของแท้มือสองมา สองร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนลูกปืน ยับเยิน รวมไปถึงจานนะครับ จานเดิมเวฟร้อยสิบนะครับ สองร้อยบาทเช่นกันนะครับ ของแท้ครับ แล้วก็ปั๊มนะครับ ปั๊มเดิมเวฟร้อยสิบนะครับ อันนี้ได้มาสี่ร้อยนะครับ พร้อมผ้าเบรกครับ ก็ส่วนโช้ค โช้คก็ได้โช้คเดิม คือโปรเจกต์เนี้ยพยายามจะซื้อของให้ได้ถูกที่สุดนะครับ ก็ไปซื้อโช้คเวฟร้อยสิบมา แต่สภาพมันแบบ เห็นไหม แล้วก็อันเนี้ยอยู่ด้านนอกด้วย เนี่ย ฝั่งซ้ายอยู่ด้านนอก เจ้าของคงทำเอาไม่ออกแล้วก็ต่อ ก็คือซื้อมาสองร้อยครับ คิดตอนแรกคิดว่าจะเออเอาแค่กระบอกมันแล้วใช้แกนเก่าของเราอะไรเงี้ยครับ แต่สุดท้ายดูสภาพแล้วคง คงได้ทิ้ง ก็ช่างมัน ไม่เป็นไร ซื้อมาสองร้อย เดี๋ยวอาจจะไปซื้อของเทียบมาใส่นะครับ สำหรับโช้ค แล้วก็ตัวปั๊มบน ก็เล็งไว้ว่าจะเอาปั๊มบนปกติเนี่ย ปกติปั๊มบนที่จะไม่ให้ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องผ่าชุดสีข้างบนเนี่ยเขาก็จะใช้ปั๊ม พี ซี เอ็กซ์ กันหรือ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ ปั๊มมันจะเตี้ยๆหน่อย แต่ว่าผมเนี่ยไปเห็นของ Nova นะครับ ของ Nova ซึ่งมันถูกครับ มันร้อยแปดสิบกว่าบาท ร้อยสี่สิบกว่าบาท แต่ พี ซี เอ็กซ์ มันห้าร้อยกว่านะครับ ก็เลยอาจจะใช้ปั๊ม Nova แทน นะครับ ดูว่าโปรเจกต์นี้นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วจะ จบที่เท่าไหร่ นี่คือล้อเดิมนะครับ ที่มีลักษณะเป็นดำนะ ดำหน้า เบรกไม่ค่อยอยู่ครับ ก็ เดี๋ยวจะเอา ล้ออันนี้แหละอันเดิมไปขึ้นซี่ลวดใหม่ โดยใช้ดุมนี้ นะครับ แล้วก็ จานดิสมีแล้ว นะ ตอนนี้ที่ขาดอยู่ก็คือขึ้นล้อนะครับ แล้วก็ ขึ้นล้อขึ้นซี่ลวดใหม่ แล้วก็โช้คนะครับ ว่าจะซื้อใหม่ดีกว่า แล้วก็ปั๊มบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ว้าว ก็เรียบร้อยครับ ผมไปขึ้นล้อมาแล้ว ขึ้นล้อมาแล้ว โช้คเอาใส่แล้ว ปั๊มลองเทียบแล้ว จานใส่แล้ว ก็เปลี่ยนน็อตตัวนี้ไปสองตัว นะครับ ก็ <coughs> เอาเราลองใส่เทียบนี่ยังไม่ได้ล็อกนะ เพราะเดี๋ยวต้องใส่ใหม่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนซีลตัวนี้ด้วย นี่นะครับ เรียบร้อย อันนี้ชุดล้อขึ้น ขึ้นล้อมาใหม่กับดุม เอ่อ เปลี่ยนลูกปืนใหม่ นะครับ เปลี่ยนลูกปืนใหม่ ก็ขึ้นซี่โตมา เงาเชียว นะครับ โดยใส่ล้อเดิม แล้วก็อันนี้ก็คือ ผมใช้แค่กระบอกของตัวร้อยสิบ แต่ตัวแกนเนี่ยผมใช้ของ ของเดิมนะ ผมก็ให้ร้านเขาทำให้ บางอย่างเราไม่ต้องทำเองครับ ก็ซื้อตัวนี้มาร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็พวกน็อตอะไรพวกนี้ครับ ยิบยิบย่อยๆ แล้วก็นี่ปั๊ม อ่า เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ ก็อันนี้ไฮไลท์ สังเกตว่าเราต้องหาปั๊มที่มัน ที่มันเตี้ยๆเนี่ย เนี่ยพอยึดมันจะสูงกว่าไอ้นี่นิดเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาใส่ตรงนี้เราไม่อยากเจาะใช่ไหม เราก็จะต้องหาปั๊มที่มันเตี้ยๆ มีปั๊มแม่งซึมด้วย เดี๋ยวลองเช็คดู โอเคครับ เดี๋ยวดูกันต่อครับ เรียบร้อยครับ โช้คเข้าไปแล้ว อ่า เดี๋ยวจะลองใส่ชุดล่างก่อนแล้วค่อยรื้อชุดบน ครับ ลองดูว่าบูทเบิร์ดมันใช้ได้ไหม นะ มันพอดีไหม โอเค เรียบร้อยครับ เข้าไปแล้ว ก็เข้ายากมากนะ เหมือนช่วงนี้ของ ของ Supercub อ่ะ มันจะแคบกว่าของเวฟนะ พอจะใช้บูทเดิมอ่ะ มันเหมือนมันต้องฝืนเข้าไปนิดนึง ก็ ไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่รู้จะได้เรื่องไหม ซึ่งอันนี้ใส่ลองนะ เดี๋ยวใส่จริงยากอีก เพราะว่าเดี๋ยวต้อง ใส่บางโคลนก่อน แต่ตอนนี้ใส่ลองเนี่ยได้ละ ล้อก็ หมุนปกติครับ ปั๊มเปิมไม่ติด โอเค ครับ ทีนี้ก็มาถึงงานด้านบนนะครับ ผมถอดตัวบังแต่ออก ถอดชิ้นบนออก ก็ถอดน็อตนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับออก ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ลองเอาปั๊มมาเทียบ เนี่ย ตอนนี้เอาปั๊มมาเทียบละ ผมถมเจียปั๊มเดิมออกไปแล้วนะ เนี่ย รอยเจียออกไป ก็เจียไม่ยากนะครับ อันนี้ไม่ยาก แต่ความยากคือเอาปั๊ม ปั๊มมาเทียบเนี่ย จะเห็นว่าตรงนี้มันมี มันมี เห็นไหม มันมีช่องอยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องใส่สาย พอใส่สายเนี่ย มันต้องเว้าตรงนี้หลบ เพื่อให้สายมันลงไป ในช่องนี้ได้ เพื่อเราจะซ่อนสายนะครับ เนี่ยสายมัน ถ้ามันมาอยู่มันก็ต้อง มัน มันลักษณะมันไม่ได้ มันต้องเว้าตรงนี้ ก็เดี๋ยวลองเว้าดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ พอ พอเราถอดหน้ากากบนออกมาเนี่ย ใต้ไฟมันจะมีตัวนี้ประกบอยู่ นะครับ ชิ้นนี้ประกบอยู่ ซึ่งมันไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะมาอยู่บนเนี้ย มันต้องเว้าหนีนะครับ ก็คือตัวนี้ไม่ได้ เนี่ยที่เป็นตัวยึดน็อตตัวนี้ต้องตัดทิ้ง เห็นไหมฮะ ตัวนี้นะ ต้องตัดทิ้งออก เพราะมันมาค้ำกับปั๊ม ปั๊มตัวนี้ ก็ เดี๋ยวลองดูผมก็มั่วๆไปนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายทุกขั้นตอน แต่พยายามจะหยิบมาถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ พยายามนะ โอเค โอเคครับ ในที่สุดก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้ฉีดน้ำล้างไว้นิดนึง ก็ เรียบร้อย ปั๊มก็เป็นแบบนี้นะครับ ซ่อนไว้ไม่ได้เจาะ ก็จะเจาะพวกด้านใต้แทนนะครับ เพื่อให้มัน หลบด้านบนให้หมดนะครับ คือผมไม่อยากเจาะด้านบนเนาะ ก็ใส่อยากใส่กระจกเดิมด้วยครับ <coughs> ก็ผมไม่ได้ถ่ายวิธี วิธีทำให้นะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งกล้อง แต่ว่าจะมาเล่าให้ฟังละกัน ก็คือใครที่อยากทำนะครับ ก็ พยายามหาชุดล้อให้ได้อย่างที่ผมหานะครับ ก็คือโช้ค เวฟร้อยสิบ บูทใช้ตัวเดิมเลยนะครับ ปั๊มเดิม ขาเดิม จานเดิม ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ตัวปั่นไมล์นะครับ ก็ ก็ของเวฟร้อยสิบนะครับ หาของเวฟเท่านั้นนะครับ ใส่ของแท้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมลองมาแล้ว ผมเจ็บมาแล้วนะ นี่ นี่ผมไปซื้อมาของเทียบ เห็นไหม ใส่ไม่ได้มันหนา มันหนาก็ใส่อยู่วันหนึ่งโหง้างโชคเยอะมาก สุดท้ายมาใส่ของเวฟเข้าสบายเลยครับ ก็คือดุม อันนี้คือจริงๆผมใส่เสร็จตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อวานละ แต่ว่าพอไปวิ่งแล้วมันสั่น ทีนี้มันสั่นก็คือดุมที่ซื้อมา เราเห็นว่ามันมีลูกปืนเราก็ไม่ได้เช็คนะ สุดท้ายลูกปืนแตกหมดเลยครับ ก็เมื่อเช้านี้ก็เปลี่ยนลูกปืนไปสองลูก ก็วิ่งนิ่มเลยทีนี้นะครับ ก็เลยอาศัยจังหวะนี้เปลี่ยนยางซะเลย ก็อันนี้คือชุดล่างนะ ชุดล่างไม่มีอะไร คือคุณใช้ของเวฟร้อยสิบทั้งหมดนะครับ จบแน่นอนนะครับ สายผมใช้สายเดิมเลยนะครับ ของ พี ซี เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ ชุดตรงช่วงกลางนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ยัดเข้าไปได้เลย ไม่ต้องง้างทุกอย่างใช้ได้หมด ตอน ตอนใส่ล้อเนี่ย ก็จะตึงนิดนึงแต่ว่าเข้าได้ปกติไม่ได้ฝืดอะไรมากนะครับ ทีนี้มาชุดบน ชุดบนเนี่ยคือสำคัญมากนะครับ ให้คุณหาปั๊มที่มันมี อ่า ตัว ตัว ตัวกระบอกน้ำมันน่ะ ที่มันเตี้ยๆนะครับ ก็คือมันก็จะมีของเวฟ อ่า ของ พี ซี เอ็กซ์ ของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ของ Nuvo Sonic อะไรเงี้ย ก็เตี้ยเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็ช่วงจัดระยะเนี่ย ก็จะยากหน่อย ต้องจัดหลายรอบหน่อยกว่าจะได้ระยะ แล้วก็มาตัดออกนะ ผมตัดออกไปเยอะเหมือนกัน เพราะหลบปั๊มนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วย บางคนอาจจะไม่ต้องตัดเหมือนผมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมใช้ใช้สายสต็อปเบรกของเดิมเลยนะ ต่อใหม่นะครับ ผมต่อใหม่มา ก็ต่อเข้าไปหาตัวสต็อปเบรกข้างในเหมือนเดิมนะครับ ก็ข้างในเนี้ยผมคว้านหมดเลยนะครับ ตัวที่ยึดน็อตตัวนี้ก็ไม่อยู่แล้ว เพราะมันยึดกับกระจกอันเก่านะครับ คว้านเยอะนะครับ คว้านเยอะเหมือนกันนะครับ ก็คือคว้าคว้านให้หลบให้หมดนะครับ ก็จะมีบางมุมที่ผมยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่แผ่นก็คือเดี๋ยวจะซ่อนหาทางซ่อนสายนี้ให้ได้นะครับ แล้วเปลี่ยนชิ้นล่างใหม่ จะได้เรียบร้อยกว่านี้นะครับ ก็คือจะซ่อนเข้าไปข้างในเลยนะครับ ก็ชุดล่างสำคัญที่บอกนะครับ ใช้ของเวฟร้อยสิบทั้งหมด ชุดบนใช้ตามนี้ ถ้าไม่มี skill ช่างนะ ไปจ้างเขาเลย บอกเลยว่าอย่าหาทำยากมากนะครับ ก็อันนี้พอทำได้ก็เลยไถๆไป ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ปกติทุกอย่างเบรกดีขึ้นมาก ขับได้สบายสบาย นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวรอดู step ต่อไป อาจจะมีการเปลี่ยนชุดล่างตัวนี้นะครับ ให้มันดูเรียบร้อยขึ้น นะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับการ แปลงนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เอาไปลองดูลองทำดูนะครับ เนี่ยบูทเบิร์ดอะไรผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยเมื่อกี้ตอนที่เปลี่ยนลูกปืน นะครับ แล้วก็ อย่างนั้นแหละที่สำคัญก็คืออย่าซื้อของเทียบนะครับ เพราะผมเจ็บมาแล้วเนี่ย ก้านเบรกเนี่ยตอนแรกซื้อของเทียบมาใส่นะ สรุปใส่ไม่ได้อีก คือใช้ของแท้ทีเดียวจะไปเสียตังค์หลายรอบนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ใครสนใจอยากได้ข้อมูลอะไรก็ทักมานะครับ เดี๋ยวบอกให้หมดเลยนะครับ ไม่มีไม่มีกั๊กนะครับ ก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าก็ใช้งานได้ สเต็ปใช้งานครับ แผนต่อไปก็คือเปลี่ยนล้อเป็น ซี หนึ่งสองห้า นะครับ ก็ดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับ Supercub คันนี้ โอเค ขอบคุณนะครับ